อืม อร่อยอ่ะ ซอสคืออะไร อืม เมื่อวาน เว้ยน้องสาวตัวถ่ายรูปมาให้ดูแฟนกูไปนั่งกับผู้ชายคนอื่น
ใครวะ
ว่าไอ้โชคอ่ะ
ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
เออว่าแม่งอ่ะเจอวันเนี้ยที่โรงอาหารนะต้องเล่นซะหน่อย
เออเอาไปกินข้าว
เกินไปแล้วไอ้เหี้ยมันเกิน ต้องเล่นหน่อยแล้วไอ้เหี้ยวันเนี้ย
นั่งไงโชค
ว่าต้องเล่นแล้วแหละไอ้เหี้ยนั่งหาอะไรอยู่นี่ไม่รู้ เฮ้ย
ไอ้มึงโกรธอะไรกูวะ
ทำเหี้ยอะไรมาไอ้สัส
กูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อย่าไอ้เหี้ย
ใจเย็นดิวะไอ้เหี้ย เป็นไรมึงก็บอกกูดีๆดิเฮ้ยมึงใช่เรื่องวะอยู่ๆก็มาซัดกู
เอานั่งตรงนี้เลย
ครับจ้ะ
สองคน ไหนทำอะไรไปครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็
เอาเราชื่ออะไร
ผมอาร์ตครับสถาปัตย์สามทับหนึ่ง
ห้อง ห้องอะไร
ห้องสามทับหนึ่งครับ
ได้
ชื่อกล้วยครับชนภัทรสามพันหนึ่ง
สามทับหนึ่งห้องเดียวกันนี่
ใช่ครับ
เอาแล้วทำอะไรกันลงไปเอา อาร์ตพูดก่อน
อ่า ก็ผมนั่งอยู่ใช่ไหมแล้วน้องผมไปเห็นว่ามันไปยุ่งกับแฟนผมครับ
แล้วไงต่อ
แล้วมันผมก็เลยไม่ไหวแล้วก็ไปเจอที่โรงอาหารผมก็เลย ต่อยมันเลยครับ
จริงเปล่า
ครับ
เราจริงเปล่ากล้วยใช่ไหม
ครับ
แล้วเราไปยุ่งจริงเปล่า
จริงครับ
อ้าว เรารู้ไหมว่าว่าเขาเป็นแฟน เป็นแฟนกับเนี่ย อาร์ตเนี่ย
รู้ครับ แต่ผมชอบเขามากครับ
อ้าว แล้วต่อยกันเป็นไงบ้างสองคนเรา
ก็ เจ็บทั้งคู่ครับ
ครับ
แล้วผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงยังไม่รู้เรื่องเนี่ย
อ๋อที่ต่อยกันเนี่ยไม่มีผู้หญิงอยู่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ผู้หญิงเป็นแฟนกับ แฟนกับเราแต่กล้วย
ใช่ครับ
มาจีบ
ใช่ครับ มันก็รู้อยู่แล้วด้วย
อืม อ้าว รู้อยู่ไหมว่าเขาเป็นแฟนมีแฟนอยู่แล้ว
รู้ครับ
อ้าวอย่างนี้เราก็ผิดอะดิกล้วย
ใช่ครับ
อ่ะแล้วทำไงดีอ่ะลองสิลอง จะทำยังไงเนี่ยเรื่องของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของที่เราไปแย่งเขาอะถูกปะล่ะอืมเราไป ไปก็รู้อยู่ว่าเขามีมีแฟน ความผิดเนี่ยถ้าคุณตัดสินเนี่ยผิดกันเต็มๆเลยนะเนี่ย
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ครับแต่ว่าผมก็แอบไปคุยกับเขา แล้วไอ้อาร์ตก็ไม่รู้
แล้วผู้หญิงคุยกับเราไหม
ก็คุยครับ
คุยเพราะอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าผมก็มีความสุขดีแล้วผมก็เลยไปหา
แสดงว่าผู้หญิงเนี่ย ก็อยากคุยกับเราอยู่แล้ว
น่าจะใช่ครับ
อ้าว อย่างนี้คงมองว่าผู้หญิงผิดแล้วล่ะ ผู้หญิงนี่ผิดแล้วล่ะอย่างเงี้ยเพราะผู้หญิงจะคุยกับสองคนก็ไม่ได้ คุยกับอาร์ตด้วยแต่ก็ไปคุยกับกล้วยด้วย เราเคยเป็นเพื่อนมาก่อนไหม
เคยครับ
เป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ไหมปกติเนี่ย
คุยกันอยู่
วิ่งเล่นด้วยกันเล่นบอลด้วยกันปกติ
ครับ
แล้วมาผิดใจเพราะผู้หญิง
ครับ
อ่าอย่างนี้อย่างนี้ เธอลองเลือกเองนะว่าด้วยวัยเธอขนาดนี้แล้วผู้หญิงเนี่ย เขาคุยกับคนสองคนเงี้ยคิดว่ามันควรไหม
ไม่ครับ
คิดว่าผู้หญิงจะดีไหมล่ะอ่ะ
ไม่ดี
มาคุยกับเราบ้างมาคุยกับกล้วยบ้างคุยกับอาร์ตบ้างแล้วผลเป็นไงกลายเป็นให้พวกเราทะเลาะกันเอง
ไม่
ทั้งด้วยวัย ด้วยสถานะเต็มที่ ก็แค่คุยกันใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เธอเวลาเจ็บตัวอย่างเงี้ย เธอต่อยกันจริง แล้วผลคืออะไร เสียเพื่อนโดนตัดคะแนนอีกนี่ถ้ามีเลือดตกยางออกนี่ ต้องไปถึงโรงพักอีกนะเนี่ย อ้าวลองคิดกันที่ว่า แบบไหนเนี่ยมันดีกว่ากัน แต่คิดว่าจะเลือกผู้หญิงที่คุยกับทั้งสองคนก็แล้วแต่พวกเรา
ครับ
ถ้าคิดได้แค่นี้นะ แต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยด้วยวัยขนาดนี้เรายังเป็นนักเรียนอยู่ เราเป็นเรื่องอะไรมากกว่า นะครับ
ครับ
แล้วผู้หญิงอ่ะครูบอกเลยว่าณตอนเนี้ยเธอ ก็รู้จักแค่นี้ แต่ถ้าอยู่ม สี่ เธอเปลี่ยนที่เรียนเปลี่ยนที่เรียนไปเทคนิคไปการอาชีพ ไปเป็นนายสิบอะไรเงี้ย เธอก็ยังมีผู้หญิงคนอื่นอีก มีคนที่มาหาเธออีก แต่เนี่ยหนึ่งคนแล้วเราเห็นแล้วว่าเขานิสัยแบบเนี้ย เธออยากคบเป็นแฟนก็แล้วแต่ ต้องให้ตัดสินใจเองและคิดตัวเองนะครับณตอนนี้ ครูถือว่าถามในใจสองคนเลย ติดใจกันไหม ต่อยกันแล้วพอกันยัง เคลียร์กันไหม
ผมพอแล้วผมพอครับ
งั้นหันหน้าหากัน หันหน้ากันดีๆครับ อ้าว ขอโทษกันทั้งคู่
กูขอโทษ กูขอโทษกัน
อ้าว จับมือก่อนครับ โทรศัพท์ปิดอยู่นี้เลย
ครับ เดี๋ยวครับ
อ้าว จับมือ ขอโทษ เราเป็นเพื่อน คบกันมาตั้งนาน แต่จะเสียว่าผู้หญิงแค่สองวันสามวันอย่างเงี้ย ลองคิดกันเอาเองนะครับ ดีไม่ดีพวกเธออนาคตเนี่ย เธอทำงานที่เดียวกัน สนิทกัน รักมากยิ่งกว่าผู้หญิงคนนี้ อยากจะขอโทษอะไรก็พูดกันเลยนะตรงนี้ต่อหน้าครูเลย เดี๋ยวจะไปขึ้นสอนละ
งั้นกูขอโทษนะเว้ยกูไปคุยกับแฟน
กูขอโทษนะเว้ยที่ติดใจกันเพราะเรื่องผู้หญิงที่มึงไปมีชู้
กูไม่ทำอะไรเพื่อน
อืม โทษ
ไปขึ้นห้องเรียนครับจะไม่เสียเวลา
ครับ
ขอบคุณครับ
แกดูท้องฟ้าดิโคตรสวยเลยอะ
สวยเหมือนแกเลยอะ เรารักแกนะ มีแค่แกด้วย
เราก็มีแค่แกเหมือนกัน
อ้าว
อะไรมึง
อ้าว
มึงเดินชูกูก่อน
ทำไมทำไม
ก็มึงเดินชูกูก่อน
อ้าว
มึงเดินชูกูก่อนปะล่ะ
มันไม่ได้เว้ยไอ้ไอ้เหี้ยพวกมึงมาสองตัวแล้วมึงชนกูอะทำไมอะมึงเก่งอย่างวะ
เฮ้ยไปทำเพื่อนกูวะเฮ้ย เฮ้ย เอาไง เอาไง เอาไงมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยโชคโชคไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตโดนลุมไอ้อาร์ตโดนลุม
ใช่เหรอ
เออไหนวะกูนายไอ้เหี้ย ทำอะไรเพื่อนกูวะไอ้สัตว์ มานี่เลยไอ้สัตว์
เพื่อน กูขอโทษนะเว้ย ที่กูเคยต่อยมึงเพราะเรื่องผู้หญิงอะ กูรู้แล้วว่ามึงสำคัญกับกูมากแค่ไหน
กูขอโทษนะเว้ยเพื่อน
เออกูรักมึงนะเพื่อนรักเหมือนเดิมเลย
君の虜になってし。